เงินมือขึ้นนะเพิ่น
<laughs>
ซื้อไปเลี้ยง
ถ่ายอยู่เนาะอีพ่อเนาะ ถ่าเงินหมื่นอยู่ได้อพี่น้องตลาดซื้อขายโคกระบือโนนสวรรค์นะครับอำเภอปทุมราชจังหวัดร้อยเอ็ดหรือผู้ใดเบิ่งเพจนายฮ้อยซี 8นะครับ ตัวนี้เท่าใดก็พ่อนี่
11,000ครับ
11,000แหม
ส่งได้50 โล
ครับผม สองคนผัวเมียนะครับสองคนผัวเมียได้20,000ถึงว่า11,000หรือต่ออีพ่อลองเบิ่งนะครับ 11,100 บาทนะครับตลาดซื้อขายโคกระบือโนนสวรรค์อีพ่อเอาจัดมาให้คนได้เงินหมื่นนะครับ เกี่ยวข้าวแล้วแรงนี่ก็พ่อ
ครับใส่หญ้าใส่หยัง
ครับ
แรงก็แต่เสื่องดอก
เนาะ ครับผมฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับสมัยกองทุนเงินล้านตาผมมันไปกู้เงินมา15,000พอ มาข้างว่าจนส่งพวกผมเรียนจบนะครับโอกาสดีพี่น้องแล้วนี่ ผู้ใดอยากเป็นนายฮ้อยมีทุนนะครับ ตัวนั้นห้อง13,000บอกว่าเป็นเนื้อแล้วนะ13,000นั่นทางผล มีบุญมีงานนะพอเนาะแล้วบุญใหญ่เลยเด้ งวดตัวละ13,000อ้ายเพิ่นกำลังต่ออยู่ <laughs> นี่ตัวละ11,000เลี้ยงได้ตัวนั้นเป็นเนื้อแล้วที่พ่อสะดวกให้เบอร์โทรบ่
ครับ 087-867-5343 ครับ
คุณพ่อซื้อ
ห้อยอาจเกษตรครับ
กับผมขอบคุณให้อ่านหลายๆครับครับผม
ไปคนเดียวคนตกไว้หลาย
รอดเป็นตะลีตน เพราะว่าเขาโทรไปแม่นาอาจารย์แม่ผมน้ำผมเที่ยวสะเลยมัน
งัวงามเนาะใช้ตัวใดหลอดมือนะผู้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนี่ครับต้นนี้ครับรอด
โอ้ยว่าแม่นตัวใหญ่ว่าแม่นบ่
อัน
ตัวผู้ตัว
ตัวแดงนี่ครับนี่13,500นี่
13,500
เงินของอัน รัฐบาลออกนี่คือเอาไปเลี้ยงเนี่ยครับ
หมื่นนี่ครับ
เง่าดี ครับ ทั้งเง่าทั้งอันนี้ดีอยู่
ต่อเอาเด้อพี่น้องต่อให้มันได้หมื่นละ
ก็
โอ้ตัว13,500ตัวบักไง
ตัวบางไงครับแม่สาว กำลัง
ตัวน้อยเดี๋ยวผู้ตัวผู้หลายปานใดครับนี่คือแม่ลูก
ตัวผู้นี่ผมห้องไป 3,500
3,500
ครับ
ตัวแม่
ตัวแม่นั่น ผมว่า 13,000 อันมองผม
เบิ่งตัวน้อยตัวน้อย
ครับ ครับตัวน้อยครับ
3,000ยังก็อ่ะ
3,500ครับ
3,500
ครับแม่น ตัวน้อย 3,500
บ้า คิดฮอดอีพ่อข่อยเด้นี่ตัวละ 3,500นี่
แม่นแต่สมัยตะกี้เนาะ คิดฮอดเดียว
ครับ
คิดฮอดแต่นี่สมัย
สามตัวบ่อาผู้
ฮะ
เอามาสามตัวบ่ครับมื้อ
เอามาสามตัวครับนี่ ขายร่วมกันหมดเลยก็ได้ครับนี่
ครับผม
บ่ได้บอกกันยากหรอกเอาง่ายๆเอา 26,000
26,000สามตัว
ครับ
ผมวันพฤหัสบดีก็งัวก็สิบ่หลายนะครับพ่อแม่พี่น้อง ประกอบกับช่วงนี้พี่น้องได้เงินหมื่นก็คงสิบ่ปล่อยงัวออกมานะครับ ผู้ใดได้เงินหมื่นก็ปล่อยงัวออก มาเอางัวนะครับ ผู้ใดได้เงินหมื่นอย่าฝ่าปล่อยงัวได้อพี่น้อง ผู้ผมขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้องนะ
096ครับ
ครับผม
7935471ครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณหลายๆนะครับ วันพฤหัสงัวบ่หลายแต่พ่อ ได้เล่มอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้องแม่ลูกลูกตัวเมียแม่มี140บวกนะครับ ลูกมันได้จักเดือนกันแล้วก็ไอ้
2 เดือนครับ
2 เดือนกว่าๆราคาห้องเดี๋ยวพี่
23,000ครับ
23,000
ครับ
จักโลส่งฟรี
ครับบ่เกิน100 โลครับ
บ่เกิน100 โลนะครับ ครับผม
ประกันตำหนิให้เลยครับ
ขาถกขาถอนนะครับ ประกันเบื้องต้น 23,000ได้แม่ลูกลูกตัวเมีย
ประกันว่าเชื่องพร้อม
<laughs> ในตลาดซื้อขายโคกระบือ โนนสวรรค์อำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดเฮานะครับ เปิดวันจันทร์กับวันพฤหัสบดีขอบคุณทีมงานมารวยวัวงามนะครับ วันนี้ได้มาฝากพ่อแม่พี่น้องคมหนึ่ง ช่วงนี้ก็สิหางัวยากแน่เนาะครับ พี่น้องได้เงินหมื่นมันก็สิบ่ขายงัว แล้วก็พี่น้องได้เงินหมื่นนะครับเฝ้ามาหาไปเลี้ยงไว้นะครับผม <laughs> ยุคของยังหลายว่าอาช่วงนี้
เหลือแต่งัวเลี้ยงครับ
เหลือแต่งัวเลี้ยง
งัว ซื้อมาขายไปก็สิเหลืออยู่คมเดียวครับ
ครับผม
ขายหมดแล้ว
ตอนผม ซื้องัวใหม่ๆปีนั้น40,000กว่าบาทพุ่นเด้โคมประมาณนี้ล่ะตอนนี้เหลืออยู่20,000กว่าบาท พี่น้องเขาช่วงนี้รับรองว่าผิดหวังแท้เนาะครับ ผมว่ามันบ่กล้าลงไปกว่านี้หรอกเพราะว่า ถ้าเงินหมื่นเพิ่นจ่ายมาเรื่อยๆนี่คันจ่ายผมก็มาซื้องัวบัดนี้งัวมันก็ต้องขึ้นนะครับ สองถ้าจ่ายเงินหมื่นผมมาผมก็บ่ขายงัวในคอกบัดนี้ มันก็ต้องขึ้นเนาะพ่อเนาะ พี่ผมขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้องนะ
ครับ 093
ครับผม
605 0495
ครับผมทีมงานมารวยนะครับ
ครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
ครับผม แม่ลูกลูกตัวแม่พี่พ่อสวัสดีครับราคาห้องเดี๋ยวพ่อ24คือ24,000นะครับ สมัยก่อนถ้าแดงๆยังสี่ก็40,000กว่า นมซีบ่พอวังหันลูกกัน ครับผม ซื้อไว้จักแม่นะครับ ลูกมันใหญ่มันก็สิมีราคาเนาะครับ พี่น้องเขางัวจังหวะจังซี่ล่ะ รัฐบาลเพิ่นกระตุ้นเศรษฐกิจมาแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องแห่งจ่ายเป็นเงินสด นี่ ผมบอกกับแม่บ้านอยู่ถ้าให้เงินหมื่นพวกผมอีหลีพวกผมก็สิซื้องัวนี่แหล้วพ่อ แนวมักเนาะจังซี่ได้ 24,000 แม่มี 140 บวกอยู่นะครับ
142 ครับ
142 อีพ่อวัดและให้แล้ว ลูกตัวเมียพร้อม เบิ่งพี่น้องสังเกตนะพ่อเนาะ งัวบ่หลายเด้ นัดนี่ งัวบ่หลาย เพราะว่าพี่น้องก็บ่ขายมาแล้วนะครับ พี่น้องที่ได้เงินหมื่นไปหมุนไปซื้อปุ๋ยไปซื้อหยังเพิ่นก็บ่ปล่อยงัวออกมา งัวมันมีหน่อยมันก็ต้องแพงนะครับ ประกอบกับพี่น้องที่ได้เงินเพิ่นเตรียมสิซื้องัวนะครับ มันสิเป็นประมาณ 10 ปีก่อนเพิ่นปล่อยเงินล้านออกมานะพ่อเนาะ เพิ่นปล่อยเงินล้านให้ยืมได้แต่ก่อนเพิ่นก็เอามาค้างัวอีพ่อทางพุ่นเพิ่นว่านะครับ ปล่อยเงินล้านมาค้างัว นี่เพิ่นปล่อยให้มาฟรีบ่มีดอกพี่น้อง เอาไปหมุนให้ได้นะครับ อู้ น่ารักน่ารุ่นนี่พ่อ 20,000 กว่า
เชื่องครับ ไปได้จับได้
ตกอีหลานี่จักหน้อยก็สิมีหมื่นแล้วนี่
ครับ
ให้อีพ่อผมขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้องนะ
085 748 1960 พ่อพลร้อยเอ็ดครับ
ครับผม ขอบคุณหลายๆ พ่อบุญจันทร์บ่ เท่าใดก็พ่อบุญจันทร์ครับนี่
20,000 แม่เอา
20,000
คนละ 20,000 คนละกัน
พ่อบุญจันทร์ว่าบ่แม่นลูกเสียบแท้นะครับนี่
โอ้ย
<laughs>
เฮ็ดบ่ได้ดอกจังซั่น
คันเสียบเสียบงามกว่านี้แม่นบ่พ่อ
บ่มีจักเสีย เลี้ยงเสียบ
นี่ครับ 20,000 <laughs> ว่าแซวกันเล่นนะครับ กำลังดูดนมเลยนี่ จังหวะพอดีนะครับ คมนี่ก็ 20,000 บ่ป่ะ คมนี่ก็ 20,000 นะครับ กำลังต่อรองกันอยู่นะครับ น่าจะจบกันในสนาม
เอาเบอร์โทรมาเนี่ย โอ้ย เอาเบอร์โทรมายาย
ทีมงานพ่อบุญจันทร์นะครับ ผมว่างัวมันก็ขยับขึ้นเด้อ นายห้างเพิ่นก็ฮ้องขยับขึ้นอยู่นะครับ เพิ่นว่า <laughs> 20,000 น่ารักน่ารุ่นอยู่นะครับ ทีมงานพ่อบุญจันทร์ฝากไว้แล้ว พ่อบุญจันทร์ผมขอเบอร์นะ
098
ครับผม
66
ครับ
80356
ครับผม ปทุมรัฐส่งฟรีนะครับ
ส่งฟรีครับ